ในคลิปนี้พี่พักจะมาตอบและแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับการสอนน้องๆครับ โอเค เพื่อนเป็นการไคเซนทีมของตัวเองนะ พี่พักก็ให้เพื่อนๆติวเตอร์ด้วยกันนะครับผมที่ทำงานกับ The Center นะครับผมพิมพ์ในสิ่งที่เขาประสบมาหรือว่าปัญหาที่เขาเจอมานะครับ อาจจะเจอโดยตรงนะครับ หรือไม่ได้เจอโดยตรง แต่ว่าอาจจะคิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ให้เขาพิมพ์มา เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคสำหรับอันแรก การรับมือกับน้องๆที่พยายามดันน้องให้ตั้งใจเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นผล เราก็มีต่อนะครับ วิธีการควบคุมอารมณ์ เวลาเจอน้องๆเกรียนใส่นะครับ แล้วก็อันที่สามนะวิธีการดึงน้องที่ชอบคุยให้กลับมาตั้งใจฟังเรา โอ้โหคำถามแรกนะครับ ก็มีหลาย part นะครับ เหมือนเป็นโจทย์คณิตศาสตร์นะครับผม ข้อหนึ่งแต่แบ่งย่อยเป็น A B C นะ โอเค มาลุยกันทีละช็อตทีละช็อตนะครับสำหรับน้องๆที่เราพยายามดันให้เขาตั้งใจนะครับ แต่น้องๆเนี่ยก็อาจจะไม่ตั้งใจนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือ reflect on yourself ซึ่งแปลว่าสะท้อนกลับมาสู่ตัวเองนะครับ พี่พักเชื่อนะครับว่าทุกปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราเอง มันอาจจะเป็นมุมมองที่รู้สึก dark dark นิดนึงนะ มันเป็นแนวคิดที่ทำให้เราเนี่ยมี perspective มากขึ้น เราสามารถสอนให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง หนึ่ง รูปแบบการสอนจังหวะจะโคนในการพูดเราอาจจะมีขึ้นมีลงบ้างเพิ่ม หรือมีการยกตัวอย่างให้สอดคล้องกับความสนใจของน้อง เพื่อสร้าง relationship นะครับแล้วก็ความสนใจนั่นเอง อีกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแต่นอกเหนือจากการถ่ายทอดนะครับก็คือเนื้อหาที่เรานำเสนอ เราก็สามารถเพิ่มลูกเล่นนะครับ ใช้แอปต่างๆ หรือว่าสื่อในการสอนชีตที่มีความตื่นตาตื่นเต้นเพิ่มเติม แล้วอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเกมเข้าไปในคลาสเรียนนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างครบแล้ว แล้วน้องยังไม่ตั้งใจอีกนะครับผมเราก็มาดูปัจจัยอื่นๆ โอเคใน part สองของคำถามแรกนะ ก็คือการควบคุมอารมณ์เวลาน้องๆเกรียนใส่ ขอมอบคำคมคำนี้ครับ go with the flow ถ้าเกิดน้องๆเกรียนใส่เรานะครับ เราก็ไหลตามไปแล้วค่อยดึงเขากลับมานะครับผม เราต้องเปิดโอกาสให้น้องเขาเกรียนใส่นะครับผม แต่ว่าไม่เปิดจนเกินที่ดึงออกจากเนื้อหาในการที่เราสอนดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเพิ่ม creativity ในการสอน เราต้องทำตัวเป็น Spider-Man นะเพื่อโยงใยให้เก่งนั่นเอง อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เราก็เกรียนกลับได้นะครับผม เกรียนในขอบเขตที่เหมาะสมนะครับผม อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพราะที่สามนะครับวิธีการดึงน้องที่ชอบชวนคุยเนาะ สิ่งแรกนะครับจากการที่พี่พักสอนมาเนี่ยสาเหตุที่น้องชวนคุยเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เขาไม่ค่อยมีคนฟังเขาในที่บ้านนะครับ อันนี้คือสาเหตุแรกนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของเรานะครับก็คือเปิดโอกาสให้เขาพูดคุยนะครับในช่วงแรกของคลาสนะครับ แล้วก็ค่อยดึงเขากลับมาเข้าสู่เนื้อหา อีกหนึ่งอย่างนะครับสิ่งที่สองเนี่ยน้องเขาอาจจะเป็นคนที่ talkative นะครับหรือว่าเป็นคนที่ชอบคุยตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เราก็ปรับหลักสูตรเราให้สอดคล้องกับนิสัยของเขา แต่ว่าสมมุติเราสอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วน้องเขาชอบคุยแล้วไม่ทำแบบฝึกหัด จนทำให้ไวยากรณ์เขาเนี่ยไม่ถึงเป้าที่สมควรนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแบบฝึกหัดพวกนั้นนะครับที่เป็นการเขียนเนี่ยพูดใส่เขาและให้เขาตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการดึงกลับมาเข้าสู่เนื้อหาครับ การสร้างพลังให้กับตัวเองในวันที่แย่ แต่ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีหนึ่ง part นะครับ การดึงประเด็นตัดบทน้องที่คุยนอกเรื่องให้กลับมาเรียนต่อแบบเนียนๆ ไม่เสียบรรยากาศ โอเคคำตอบ part แรก การสร้างพลังให้กับตัวเองนะครับ วิธีการแก้สำหรับพี่พักนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย ออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดร่างกายเราไม่ฟิตนะครับ เราไม่พร้อมเนี่ย สมองก็ไม่แล่น เวลาเราทำงานหนักๆนะครับ ความอึดความทนทานในการทำเนี่ย ก็จะ drop น้อยลง เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเราที่มีความฟิตทั้งร่างกาย ฟิตร่างกายจิตใจเบิกบานครับ ทีนี้พอออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องวางแผนสำหรับวันที่แย่ๆนั่นเอง ซึ่งทุกคนก็มีนะครับผม แต่ประเด็นคือเราจะดึงตัวเองออกมาได้ไง สิ่งแรกที่พี่พักทำนะครับ ก็คือหายใจแรงๆเข้าแล้วก็ออกประมาณสัก สาม ทีนะครับ เพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงร่างกาย อีกหนึ่งอย่างที่ช่วยพี่พักนะครับ ก็คือการฟังเพลงนะครับ โดยส่วนตัวนะครับชอบฟังเพลงที่มันออกแนวแบบตืดๆหรือว่าแนวแรปที่แบบโหดๆนะครับ อาจจะสอดคล้องกับการออกกำลังกายด้วยนะ ซึ่งพวกจังหวะต่างๆนะครับในเพลงเนี่ยมันก็จะทำให้ mood ของเราเนี่ยอารมณ์ของเราได้เปลี่ยนนะครับจากสิ่งที่มันอาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะครับกลับกลายมามีพลังมากขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าหมดไฟ พี่พักก็แนะนำให้ลองไปคุยกับเพื่อนที่รู้ใจนะครับ หรือใครก็ได้นะครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเบิกบานหรือว่าเติมเต็มใจเรา โอเค ทีนี้ part ที่ สอง ของคำถามของคนนี้นะครับผมการดึงประเด็นกลับมานะครับ ก็ย้อนกลับไปสู่คำถามก่อนหน้านี้นั่นเอง โอเค ทีนี้บรรยากาศสร้างได้นะครับด้วยรอยยิ้มของเรานะครับผม โอเค ลองดูนะครับว่าเวลาเราดึงประเด็นกลับมา สมมติตัวอย่างแรก อ่า โอเค มากลับมา กับตัวอย่างที่สอง อ้าว โอเค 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 กลับมา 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 สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือใบหน้าที่เห็นได้ชัดนะครับ อย่างที่สองก็คือน้ำเสียงนะครับ ได้ผลเหมือนกันแต่สองรูปแบบ ดังนั้นก็ลองดูนะครับว่าควรใช้ในรูปแบบไหน เพราะมันก็ต้องมีบ้างนะครับที่เราจำเป็นต้องตึง แต่ถ้าตึงเกินก็ไม่ดีเช่นกันครับ โอเค ไปคำถามต่อไปกัน อยากได้วิธีการทำให้น้องๆผ่อนคลายไม่เครียดมากจนเกินไปด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อนำมาใช้ในการสอนคนละขั้วกันเลยนะครับ จากคำถามอื่นๆเนาะอันนี้ครับวิธีการผ่อนคลายเนี่ยรูปแบบแรกนะครับก็คือถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ หรือว่าถามความชอบส่วนตัวการท่องเที่ยวการกินสำหรับผู้ที่เราสอนนั่นเองอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเราต้องเป็นคนสร้างประเด็นขึ้นมา เราต้องเป็นคนที่ช่างถามช่างสังเกตนะครับ ไม่อย่างนั้น conversation หรือว่าการสนทนาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไปไหน อีกหนึ่งรูปแบบนะครับในการที่พังทลายระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนนะครับก็คือมีมการเรียนหลายครั้งหรือว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เครียดเหมือนกันนะครับผมดังนั้นส่งมีมไปนะครับผมไปให้คนที่เราสอนนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ส่งมีมกลับนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำหน้าที่ได้แชร์ความสุข เราก็จะรู้สึกดีด้วย อีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ ดึงประเด็นในสังคมนะครับ หรือดึงประเด็นในข่าวนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการสอน สมมติโจทย์คณิตวิทย์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับอาจจะมีโจทย์ที่มีชื่อคน ดังนั้นเราก็สามารถเอาชื่อคนเหล่านั้นที่อยู่ในกระแสในช่วงนั้นๆนะครับผมมาแทนนะครับในชื่อของโจทย์ที่ดูว่าจะเครียดนั่นเอง โอเคคำถามต่อไป การรับมือกับน้องๆที่ไม่ค่อยมีการโต้ตอบกับเราสักเท่าไหร่ และบางครั้งน้องก็แอบปิดเสียงในขณะที่เรียนกับเรา โอเคสำหรับอันนี้นะครับ น่าจะอยู่ในรูปแบบการสอนออนไลน์เนาะแต่จริงๆแล้วการสอนออนไลน์กับสอน onsite นะครับ จริงๆก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราใช้ โอเค ทีนี้สำหรับการเพิ่ม engagement นะครับ หรือว่าการเพิ่ม feed การเพิ่ม call back นะครับ อยู่ที่เราเราต้องเป็นคนกระตุ้นถามนะครับ สมมุติเราพูดหนึ่งประโยคไป เราก็ถามคำถามจากประโยคนั้น ยกตัวอย่างพี่พักกำลังจะสอนหลักการเติม s ในกริยานะครับ ใน present simple tense พี่พักก็จะบอกว่า โอเค ใน present simple tense ท่องตามนะครับ he she it กริยาเติม s es ies ves ใน present sim สมมติทุกท่านเป็นน้องๆนะครับ พี่พักก็จะถามว่า โอเค he she it กริยาเติมอะไรนะครับ แล้วน้องเขาก็น่าจะตอบ ทีนี้ถ้าเกิดเราสอนออนไลน์นะครับ ก็เผื่อเวลา lag ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าถามปุ๊บเขาต้องตอบปั๊บนะครับผม เผื่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเขา lag นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคำถามไม่จำเป็นต้องเป็นคำถามที่ยากนะครับผม แนะนำเป็นคำถามที่ง่ายนะครับเพื่อเวลาน้องๆเนี่ยตอบถูกเขาจะได้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พอมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็อยากจะตอบวงล้อแห่ง engagement แห่ง feedback แห่ง callback ก็จะขับเคลื่อนของเขาเอง โอเค ไปที่คำถามต่อไป การรับมือกับน้องๆที่ไม่เชื่อฟัง หรือไม่มีสมาธิในการเรียน โอเค อันนี้เราจะเจอบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะในการสอนออนไลน์ ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำนะครับก็คือตอนเปิดคลาสรอบแรกแล้วเปิดกล้องกันด้วยนะครับ ให้น้องเนี่ยเอามือถือชูขึ้นมาแบบนี้อ่าหลังจากนั้นก็ให้น้องเนี่ยเดินเอามือถือไปวางไว้ข้างหลังนะครับ ในกรณีที่น้องไม่ได้ใช้มือถือเรียน ฟังดูโหดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหา เราก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เหมือนใครเขา ทีนี้ในกรณีที่เขาไม่เชื่อฟังนะครับ ข้อที่โชคดีของการทำงานกับพี่พักนะครับ ก็คือฟ้องพี่พักได้เลย ทันที มีใครไม่สนใจ มีใครไม่มีสมาธิ มีใครไม่ส่งการบ้าน มีใครไม่เปิดกล้องไม่เปิดวิดีโอไม่เปิดอะไรต่างๆ ฟ้องพี่พักได้เลย เพราะว่าพี่พักจะทำหน้าที่ประสานกับผู้ปกครอง หรือว่าคุยกับน้องเขาโดยตรง แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นติวเตอร์เป็นอาจารย์เป็นครูนะครับ วิธีการรับมือนะครับก็ต้องให้เวลากับเขาส่วนตัว อันนี้คือประเด็นนะครับผมถ้าเกิดน้องไม่เชื่อฟังเราไม่อยากจะตั้งใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เคารพหรือว่าเขาไม่ได้แบบชอบเราตั้งแต่แรก ซึ่งการไม่เคารพการไม่ชอบเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ แต่ว่าหน้าที่ของเราคือส่งสารความรู้ให้กับเขาให้เข้าถึงใจเขานั่นเอง ดังนั้นนะครับ แนะนำถ้าเกิดสอนแบบกลุ่มนะครับ ก็คือหาเวลาคุยนอกรอบกับเขา ถามเขาว่าเฮ้ยเป็นไงบ้าง จุดไหนไม่เข้าใจจุดไหนเข้าใจ แล้วชอบกินอะไรชอบสีอะไรชอบทำอะไรเวลาว่าง คุยกับเขาเหมือนเขาเป็นเพื่อนเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์ดังนั้นในเมื่อเราให้เวลาเขาเขาก็จะให้เวลาแล้วก็ให้ใจกลับมานั่นเอง ความรักก็เช่นกัน โอเค ไปต่อคำถามต่อไป คำถามนี้นะครับ มาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ motivate students to find what their future aim is and how to advise them to achieve their aim แปลเป็นไทยให้นะครับ ก็คือการผลักดันการสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆนะครับ เพื่อที่จะหาว่าเป้าหมายในอนาคตของเขาคือใคร แล้ววิธีการที่เราจะขับเคลื่อนให้เขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเขานั่นเอง โอ้คำถามนี้ค่อนข้างจะลึกซึ้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ สิ่งแรกที่พี่พักทำเวลาสร้างเป้าหมายเนี่ย พี่พักก็จะถามตัวเองว่าเป้าหมายนี้ สร้างไว้หรือมีไว้เพื่ออะไร แล้วมันตอบโจทย์อะไร หลายคนก็อยากจะสร้างเป้าหมายว่าโอเค เทอมนี้อยากจะได้คะแนนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุว่าทำไมถึงอยากได้ บางคนอาจจะอยากได้เพราะว่าเป็นความสุขส่วนตัว บางคนอยากได้เพราะว่าอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือบางคนอยากได้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง ดังนั้นปัจจัยสำคัญของเป้าหมายเนี่ยก็คือสาเหตุของเป้าหมายนั้น เพราะถ้าเกิดไม่มีสาเหตุของเป้าหมายแล้วเราจะทำมันไปเพื่ออะไร พอน้องๆรู้เป้าหมายและสาเหตุของเป้าหมายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาคุยกันว่าเราจะวางแผน action steps ยังไง เพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยไปพิชิตเป้าหมายนั้น ซึ่งเราต้องขยายความนิดนึงนะครับว่า action steps เนี่ยคืออะไร action steps คือการกระทำเล็กๆ ที่นำพาไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดน้องอยากได้คะแนนคะแนนหนึ่งนะครับในวิชาวิชาหนึ่ง action step ของน้องคนนั้นก็คืออาจจะทำโจทย์สำหรับวิชานั้นวันละ ห้า ข้อ อ่านหนังสือวันละ ห้า หน้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งทำวันละ ห้า ข้ออ่านวันละ ห้า หน้าฟังดูน้อยใช่ไหมครับ ใช่มันน้อยแต่พอเวลาเราทำไปทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็จะสะสม แล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยใกล้สู่ความฝันมากขึ้น เปรียบเทียบกับรอจนวินาทีสุดท้ายแล้วค่อยพยายามอัด ซึ่งความรู้ข้อมูลนะครับ แล้วก็การจำของเราในตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้นะครับสำหรับคำถามเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นติวเตอร์เป็นครูเป็นอาจารย์นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม และแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าเกิดได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผม Thank you so much for watching. I'll see you guys in the next video. Peace.